สวัสดีครับ น้าจืดฟิชชิ่งวันนี้แหวกแนวหน่อยนะครับ มาตกปลาสังขะนะครับ อุปกรณ์ วันนี้มาตกปลาค้าวนะครับ มากับน้าพีทนะครับนี่เจ้าของ
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่รู้อะไรนักหนาครับเต็มไปหมดครับนี่ อุปกรณ์วันนี้อายืมหน่อย ก็เป็น หกฟุตนะครับตกปลาค้าวแม่หกฟุตเราก็จะใช้พวก พีอี
สั้น
พี อี สี่ นะครับ ที่สังขะเนี่ยครับ พี อี สี่ แล้วก็ ส่วนผมผมก็เพิ่งตกครั้งแรกนะครับ ตัวเบ็ดเห็นไต่บอกว่าเอาใหญ่ๆหน่อยนะครับนี่นะครับน่าจะเบอร์เกือบยี่สิบนะครับ เราก็ใช้เป็นหลีดลวดนะ ก็เผื่อว่าสะโดมากินหรืออะไรอะครับตอนนี้เราจะเตรียมอุปกรณ์ก่อนอยู่ที่แพนะครับ นะนะตกปลาถ้าสนใจตกปลาค้าวนะครับ คือมาที่เขามีบริการให้เช่าแพนอนนะครับ แล้วก็เช้าพรุ่งนี้นะครับแปดโมง เดี๋ยวไตจะพาออกไปตกปลาค้าวกัน นะครับดูนะครับว่าสองคนกันนะพีทพรุ่งนี้จะมีผลงานไหมนะครับ สู้ไหม
ดูเทโอ
อ่าจับ้ไป
สาข้ามเขื่อนมาแล้วเนี่ย
สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำอุปกรณ์นิดนึงครับวันนี้นะครับสำหรับน้าจืดก็ใช้เป็นรอก สปินนะครับเบอร์ สี่พัน นะครับสาย พี อี พี อี สี่ นะครับคันก็ประมาณ อยู่ประมาณ เจ็ดฟุต ครับ ส่วนน้าพีทนี่ก็ใช้เป็นอาบูนะครับ พี อี น่าจะเป็น พี อี แปด นะครับ นี่นะครับ สองคัน ลองดูนะครับว่า ตกปลาค้าวเนี่ย ลอกแบบไหนจะใช้ได้ดีกว่ากันนะครับ นี่ก็แปดโมงครึ่งครับเดี๋ยวไต่มารับละ เดี๋ยวไปลุยกันครับ ไปครับเข้าหมายครับ นี่นะครับถึงหมายแล้วนะครับเราจะมาตกตามตอแบบนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับหมายแรกเดี๋ยวลองดูครับผม นี่นะครับถึงหมายแล้วนะครับนี่ครับไต่กำลังเกี่ยว เกี่ยวเหยื่อไส้ปลาทูนะครับเป็นแบบนี้นะครับ เกี่ยวเป็นพวงไปเลย อันไหนมันยาวเดี๋ยวก็ตัดแต่ง
ครับ ไม่แต่งครับ ไอ้ขาวมันปากกว้างครับ
ปากกว้างยาวๆใช่ไหม
ครับ
นี่ครับ ไต่ โอเคมาลุ้นกันดูนะครับลงสี่คันนะครับของอยู่ โอ้ยหลุด ผมไม่หลุดมั้ง
ร้อน
ไปโดยมั้งเนี่ย
ไอโดไอโดนั่นแหละครับ วิ่งขนาดนี้
อืม
ระวังมันวิ่งกดเข้าใต้เรือมันจะชอบวิ่งเข้า เดี๋ยวคันมันจะหักเอา
นี่นะครับนี่นะครับ
หลุด
ขอดูของน้องพีทนะครับ
เกียร์ส่งไปไปอีกสักสักเมตรหนึ่งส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 ่งแล้วปิดแล้วลอกรอเลย
ส่ง สักเม็ดหนึ่งส่งอีกสักเม็ดนะครับเอาแล้วครับ
อ่าส่งมันยังไหลไหม
เอาแล้วครับ
ไหลเลยพี่ส่งส่งส่งแล้วปิดรอเลย อันนี้ก็ใช่เนี่ยนะนะนะอันนี้ใช่
เฮ้ยเฮ้ยนี่ก็ใช่ ให้เดี๋ยวให้สายดูกันก็ได้อ่ะนี่นะจับผมปล่อยเลย
เอออยู่เลยฮะ อันนู้นมันสุดยัง
หยุดแล้ว
แล้วสายมันก็ย่อนเลยเหรอฮะ
ไปละไปละ
ไปละไปละไปละ
ยังไปอยู่นั่นรอตึงวัดเลยครับ
อ่ะออกไปหาพีทก่อนหันไปหาพีทก่อน
ลงสายจะใส่น้าต้องตึงก่อน วัดเลย
วัดแล้ว
ไม่อยู่ ไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เดินเว้ย
อยู่มันย้อนสายอยู่ฮะ
เฮ้ยอันนี้เดินเว้ย
มันพันกันครับ
เฮ้ยน้าจืดคันนี้ตึง
พันกันฮะ
อ๋อพันกัน
นี่ไงมาแล้วเฮ้ยไม่พันเอาพันด้วย
อ๋อไอ้ หวยเอ้ย เต็มคาราเบลเลย
พัน
เก็บเลยป่ะ
ลูกพี่ปลดให้หน่อยไป ท้ายเรือ
อยู่
อยู่ไหมมึงอยู่ไหมไอ้ห่า
อยู่ อยู่ไหม อยู่
ซ่านะ
ไหนดูสิ นี่ครับ
อย่าห้าวโอ้ย มามาขึ้นมา ขึ้นมาอุ้ยใหญ่กว่า
นี่ ไอ้โด โดนกัดตัวเลย
โอ้ย
นี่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 
มาเซ่มาเซ่เต็มปาก
นี่นี่
โอ้โหเข้าเข้ามุมพอดี
นี่ครับเต็มปาก
เต็มปาก
เปิดงีบเลยฮะ
เฮ้ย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 
เออเออไปละสาย
งัดไปทางนู้นงัดไปทางนู้น
ตายอย่างเงี้ยดิ้นให้ตายก็ไม่หลุด เอายังไง ยังไงดีพี่น้องครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา gripper ไหม
เอา
เอา gripper ในถุงลายนะให้พี่ นี่นี่นี่เออแล้วสะบัดเอาเออ
อืม gripper กับล่วงน้ำ
ไหนไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย ไปแล้วไปแล้วนี่ของจริงไหมครับนี่ครับอ่า
ครับ
มาแล้วครับคนละนี่ของจริง
สายเลย
ใส่แล้ว
เออนั่นแหละ
โอ้ไหนอะ อยู่เว้ยโดป๊อป
นั่นไง
ไอ้ป๊อก
เฮ้ย
เฮ้ยของดี
โอ้ยเหี้ยเต็มคอเลยอ่ะ
นี่ของดี นี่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 ของดีครับนี่ครับเว้ย นี่ของดีของดี เออร้องเลยร้องเลย
แม่งโวยวายใหญ่เลย
อืม เอาเอาเอาได้ละพร้อมละ อยู่ อยู่เว้ย อยู่เว้ยวิ่งเว้ย
วิ่ง สายเก็บสายก่อนเก็บสายมาเดี๋ยวเดี๋ยวพัน
เดี๋ยวนะเอาไว้อย่างเงี้ยเอาไว้อย่างเงี้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอา
ไอ้ขาวไอ้ขาวเว้ยโอ้
เอาทั่ว เอาช่วง
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ขาวไอ้ขาวจริง
อุ้ย
ไอ้ขาวเว้ยมาเร็วมาเร็วไอ้ขาวเว้ยมาเร็วนี่ฟิล์มเอาไตมาเลย
ยา ยา
นี่ขาวเว้ยเผ่าพันธุ์กันเละเลย
แม่งเล่นสายสักพันยับเลยเฮีย
ไม่มีฟาวไตบอก
นี่ครับ อ่าไม่มีฟาวมาแล้วครับนี่ครับ
เอาแว้น
ไตเก๋ครับไตเก๋ เต็มปาก
จะแก้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจัดการนี่ ครับ ฝีมือนะพีทครับไปยกไปเลย
ไปเลย
ไม่ถ่ายรูปมาเหรอ
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ถ่าย
เดี๋ยว
ไม่ถ่ายก็ไถ
ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย อยู่ อยู่เว้ย อยู่เว้ย
ใหญ่ด้วย
เฮ้ย
ใหญ่ด้วยตัวนี้ใหญ่ไอ้ขาวใหญ่ไอ้ขาวใหญ่
เขาใหญ่เหรออยู่เว้ยอยู่เว้ย
โอ้ยเหี้ย
อะไร
เอาเหี้ยอะไรถัก
ไอ้ขาวไอ้ขาวทำไมมีลายวะ
เอ้ ยบักฮามึงเอ้ย
ไอโด
เฮ้ยขาวทำไมสีนี้วะ
พี่บ้าเอ้ย
อย่าให้มันมา เก็บเก็บเข้าไปอีกเดี๋ยวจะพันตรงนี้เก็บอีกเออ โอ้
จังเอ้ยมึงนี่
ยไหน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 นี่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  โอ้ยออกออกออก นี่นี่นี่
กูนึกว่าไอ้ขาวใหญ่
นี่ครับโอ้ยไซส์ใหญ่นะ
เต็มปากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา gripper ให้พี่ดิ
เอาเอาเอา
เอาพี่นะ เรียบร้อย
ตาย ลงคอมึงตาย
เท้า
เนี่ยตาย
นี่ครับนี่ครับ ตกปลาค้าวมันก็จะมีชะโดมาปนนะครับ
ไม่อ้าปากเลยเหี้ย
ได้ปะ
เอ้สัตว์เสือกหุบปาก
อ่า ยกมายกมา
เบลอเลย
นี่ครับ
ไปเลยเลย
เอ้นี่ครับฝีมือน้าพิษอีกแล้ว
เอาขาอะไรแล้วเนี่ย
ข้ามันวิ่งเร็วแท้
อะไรเนี่ย
ขาว
ไอ้
ไอ้เขาไอ้
ฟอก
ดู
เขาไอ้เขา
ไอ้ดู ไอ้ดู
เขาโอ้ยโดไอ้โดใหญ่ว่ะ
ไอ้ดูใหญ่
ไอ้เหี้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเริ่มเลย
พันสายผมมาดีเดียว
เออโอ้โหตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยว่ะ
เออ
เยโด โอ้นี่มันหมายโดใหญ่นี่โอ้นี่ครับโอ้กัดสายนะจืดด้วย
อืม
ต้องได้ตัดแล้วแหละ
อืมดื้อ
เอายัง เอาแล้วครับของไตครับ ไตบอกว่าปลาขาวนะครับน่าจะมีไซส์นะครับน่าจะมีไซส์นะถ่ายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยกเห็นไหมครับเห็นไหมครับ เอาครับมาลุ้นมาลุ้นดูนะครับว่าไต จะได้ไซส์ดูดูดูคันเบ็ดแล้วก็
เท้าใหญ่ด้วยนะ
น่าสนนะครับไอ้ขาวใหญ่เปล่า หมายไตเก๋นะครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห บลักเลยบลักเลย
โอ้ย โอ้ยบัลลักเลย ยิ้มยิ้มยิ้มโอ้ย อุ้ย นี่ครับนี่ครับ เย้ โอ้โหดูดูดู
มากัดเลย
คักเลยครับบักคักเลยครับ นี่ครับ เอาอีกแล้วครับ นี่ครับ ไอ้กดอีกแล้วครับ มองเห็นไหม นี่ครับ
ปลาอะไรวะ
ไอ้โดยเขา
ไอ้ขาว
ไอ้ขาวครับแต่บอกไอ้ขาวอีกแล้ว
ตัวไม่ใหญ่นะ
ขาวเล็ก
ขาวเล็ก ไม่เล็กนะไม่เล็กนะ
อืมใหญ่กว่าตัวพี่ดีกา
ไอ้แหวน
นี่นะนี่ครับ ตัวที่สามของวันนี้นะครับ
ขาวแหวน
ไต่บอกว่าไอ้ขาวแว้น อ๋อเหมือน สองสองโล
ขาวใหญ่เลย
น่าสนนะครับไอ้ขาวใหญ่เปล่า หมายไตเก๋นะครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห บลักเลยบลักเลย
โอ้ย โอ้ยบัลลักเลย ยืนยืนยืนโอ้ย โอ้ย นี่ครับนี่ครับ เย้ โอ้โหดูดูดู
มากัดเลย
คักเลยครับบักคักเลยครับ